วันนี้เรากำลังเตรียมช้างนะครับ เตรียมข้าวของขึ้นรถนะครับผม จะไปแห่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม พาพ่อใหญ่ไปแห่นะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ในช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะครับผม เก็บขึ้นหมดหรือยังปาล์ม
หมดแล้วครับ
วันนี้น้องฟิล์มจะไปแห่ด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ไหม จะไปแห่ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> วันนี้น้องฟิล์มจะไปแห่แล้วสุพรรณษาทำไงดีล่ะ เนาะซุปเปอร์
ฮีโร่
ฮีโร่เหรออ่ะฮีโร่พี่ฟิล์มจะไปแห่แล้ว สุพรรณษาจะอยู่กับใคร
อยู่กับฮีโร่ไง
เราจะไปแห่ที่อำเภอจตุรพักษ์พิมานนะครับผม ถ้าพี่ฟิล์มไปแห่งานด้วยสุพรรณษาจะเป็นยังไงเนาะครับ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยากันหน่อยไหมฟิล์มไหนลองเรียกน้องสิบอกว่าสาพี่จะไปแห่งานกับคุณพ่อนะ
สา พี่จะไปแห่งานกับคุณพ่อนะ
ไหนทำท่าขึ้นรถสิ เดี๋ยวเรามาดูปฏิกิริยานะครับ ความรักความผูกพันนะครับผม จะเป็นอย่างไรครับ เมื่อพี่ฟิล์มขึ้นรถจะไปแห่งานแล้ว ไปลุกขึ้นไปเลย เออ <laughs> ไปแล้วนะสุพรรณษานะ พี่ฟิล์มจะไปแห่งานจริงๆเหรอ และน้องจะอยู่กับใครคะ
ก็รอแม่
เออ
ค่ะ
สุพรรณษาเออพี่ฟิล์มเขาจะไปแห่งานนะเนี่ยเขาขึ้นรถแล้วนี่ทำยังไง มาแล้วครับมาแล้วโอ้พี่ฟิล์มอยู่ไหนคุณพ่อ เอาแล้วครับ เอาแล้ว ไปหาคนนู้นคนนี้แล้ว พี่ปาล์มพี่ฟิล์มอยู่ไหน พี่ฟิล์มอยู่ไหนล่ะสุพรรณษาลูก พี่ฟิล์มเขาอยู่บนรถลูก หาพี่ฟิล์มไม่เจอนะฮะ พี่ฟิล์มอยู่บนรถลูกอยู่บนรถ พี่ฟิล์มอยู่บนรถ พี่ฟิล์มอยู่บนรถค่ะ หาพี่ฟิล์มไม่เจอ
สา
โอ้หาไม่เจอครับ เอาเรียกอีกสิเรียกอีกสิ
สาสา
โอ้ หาไม่เจอ ทำท่าเปิดประตูหน่อยค่ะ
สา
พี่ฟิล์มอยู่นี่ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน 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 อยู่ข้างบน ทำไมหนูไม่มองขึ้นข้างบนลูก ข้างบน
หาทางขึ้น
นี่แหละครับความรักของคนกับช้าง เจอแล้วโอ้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มจ๋า พี่ฟิล์ม แตะงวงแตะงวง พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอยู่ข้างบนนั่น เหนือคำบรรยายมากครับผม เหนือคำบรรยายมากเลยครับ เขาจะไปแห่งานให้เขาไปไหมลูกนะ ไปไหนแล้ว นี่อยู่นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห ดูดูดู ดูครับผม คุณพ่อไม่ให้ไปหรอกคุณพ่อรู้อยู่ พี่ฟิล์มไปไหนไม่ได้หรอกให้อยู่กับน้องนี่แหละ พี่ฟิล์มไปส่งคุณพ่อเฉยๆ พี่ฟิล์มอย่าไปนะ โอ้โหครับอะไรก็ลังไม่อยู่นะครับ ความรัก ของสุพรรษาที่มอบให้นะครับ พี่ฟิล์มจนหมดใจนะครับผม ชาตินี้พี่ฟิล์มคงไปไหนไม่ได้นะครับ ได้อยู่กับน้องอย่างเดียว <laughs> สุพรรษาลูก หายคิดถึงแล้วเนาะสุพรรษา กอดกอดแล้วกอดพี่ฟิล์มไว้กอดพี่ฟิล์มไว้ กอดไว้ไม่ให้ห่างลูกกอดไว้กอดไว้กอดไว้ กอดกอดกอดรู้นะครับรู้มากเลยนะครับ เข้าไปแล้วเห็นไหมนั่น อยู่ตรงนี้แหละ วันนี้คุณพ่อจะไปแห่งานนะครับ
สามานี่สา
พี่ฟิล์ม ทำท่าจะขึ้นรถสุพรรษา
มานี่มานี่สามา
โอ้โหคิดถึงแรงมาก กินได้กินได้ใบตองกินได้ใบตองห่อข้าวต้ม วิ่งมาสุดแรงเลยนะครับผม โอ้โห น้องสุพรรษา ถ้าพี่ฟิล์มไปจริงๆวันนี้คงจะคิดถึงแย่เลยนะครับ ใช่ไหมสุพรรษา มาพี่ฟิล์มพาน้องมาส่งพ่อใหญ่ขึ้นรถหน่อย อ่ะไปพวกเราขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเลยครับได้เลิกแล้ว ขึ้นรถขึ้นรถ เอาไหนพี่ฟิล์มทำท่าจะขึ้นรถพร้อมกับ น้องๆสิจะเป็นยังไง อ่ะติดเครื่องเลยครับผม อ่ะขึ้นรถเร็วขึ้นรถเร็วขึ้นรถ ขึ้นรถ โอ้โหดันพี่ฟิล์มครับดัน <laughs> หนุ่มให้พี่ฟิล์มไป พี่ฟิล์มจะไปแล้วเอ้า พี่ฟิล์มจะไปแล้ว พี่ฟิล์มจะไปแล้ว หนูไม่ให้พี่ฟิล์มไปคุณพ่อ โอ้อะไรขนาดนี้ครับผม พี่ฟิล์มเขาจะขึ้นรถไปแล้ว ไม่ยอมให้ไปเลยนะครับโอ้โหครับ น่าทึ่งมากเลยครับผม โอ้ พี่ปาล์มเข้าไปแล้วลูก โอ้อ่อนแล้วอ่อนให้พี่ฟิล์มไปโอ้โอ้พี่ฟิล์มอย่าไปนะพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มอย่าไปนะ กอดน้องไว้ก่อนละ กอดกอดเออพี่ฟิล์มไม่ไปพี่ฟิล์มไม่ไป ไม่ให้พี่ฟิล์มไปลูกไม่ให้พี่ฟิล์มไป โอ้ช้างแสนรู้มากเลยนะครับผม แสนรู้ช้างรักเจ้าของนะครับ รักที่แบบว่า ไม่ให้พี่ฟิล์มไปเลยนะครับผม พี่ฟิล์มทำท่าจะขึ้นรถถึงกับ ดันไว้เลยนะครับ โอ้โหรักพี่ฟิล์ม เมื่อกี้อ้อนพี่ฟิล์มไว้นะครับ โอ้ไม่ให้พี่ฟิล์มไปคุณพ่อหนูไม่ให้พี่ฟิล์มไป จ้าจ้าจ้ารู้แล้วลูกรู้แล้วคนเก่งเนาะ พ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้ว พ่อไม่ให้ไปหรอก อ่ะไปน้องฟิล์มไปส่งพ่อใหญ่หน่อยข้างหลัง ไปกับพี่ฟิล์มเด้อ วันนี้เราจะเดินทางไปแห่แล้วนะครับผม อ้าว ป๊าเดินทางปลอดภัยนะหนูกับพี่ฟิล์มจะอยู่บ้าน โอ้ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ชมความน่ารักของ น้องสุพรรษานะครับผม กับพี่ฟิล์มนะครับ มาส่งพ่อใหญ่ ไปแห่งานนะครับผม ครับอ้าว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้ด้วยครับรองเท้าสวยจริงเลย โอ้ผู้ใหญ่ใจดีจากสวีเดนนะครับนี่ ซื้อรองเท้าคู่สวยให้โอเคครับบ๊ายบายครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ